เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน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 แม่พามาดูสิ
ไอ้กระต่าย เฮ้ยลิง
ลิงอะไร อันนี้เขาเรียกว่า ลิงกระรอก
เฮ้ยไหนอ่ะโด
ไหนอะนู่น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 ตะวันดูดูดินี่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 ไต่มาหาตะวันแล้วนี่
เฮ้ยนู่นนู่น
อะไรอะลูก เฮ้
แล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
จะจัดเปิดไหนครับ
อากาศเป็นยังไงลูก
ร้อนครับ
ไปเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ไป let's go
ไปค่ะตะวันจะพาไปดูนะคะ มีอะไรบ้าง ขอยิ้มใส่แว่นตาดำได้ไหมคะทำไมอ่ะ
ร้อน
โหยแล้ววันจะไปถูกไหมอ่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ตะวันมาเลยใช่ไหมครับ
ตามคนไป
ตามคนไปแล้วเราจะไปเจอเองใช่ไหมครับ ไหนอะตะวันเราจะไปดูอะไรเป็นที่แรกดี นี่คือสวนสัตว์เปิดใหม่นะคะ น้องๆอยู่ที่คลองหกธัญบุรี
ใช่ครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางแยกนะคะ ที่จะเข้าไปดูสัตว์หลายอย่างเลย เราจะไปป้ายไหนกันก่อนดีตะวันไปอะไปทางนี้ดีกว่าเนาะเราไปดูสิคะว่าทางนี้จะพาเราไปที่ไหนอะ
นี่ดีกว่า มีการแยก
ระวังข้างหน้าเราเป็นกรงอะไร
ไป
นี่นะ
ดูกันต่อ
เป็นคะ อ่านว่าอะไรเนี่ยแล้วมันอ่านออกไหมคะ
ดูกับ
อ่านไม่ออกแต่ดูก็ได้ว่ามันตัวอะไร นี่นี่ดูรูปกันดูรูปกันนี่คือตัวอะไรคะ
อ่ะ เฮ้ย
ตัวอะไรคะ
และคุณ
และคุณเก่งมากมาดูตรงนี้ลูก
นั่นนะและคุณ
ไหนหาดูตัวแรกคุณนักคุณ
ไหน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  อุ้ยนอนนอนนอนอยู่ตรงนั้นไง
อืม
อ้าวหลับด้วยอ่ะ
ไม่ต่อ
bye bye น้องตะวัน bye bye เลยหลับ แรคคูนนี่น้องตะวันรู้ไหมเขาบอกว่า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็กินพืชกินถั่ว
โอเคไปกัน
ไหนดูซิเขาให้ถั่วปะน้องตะวันมานี่แล้วค่ะ
ครับ
นั่นไงเขาให้อาหารอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไหม
อะไรอ่ะ
นู่นไงอยู่ในกรงตรงนู้นน่ะ
เหรอครับ
อุ้ยหลับอ่ะน่ารักไหม
สถานีต่อไป ทางนี้
น่ารักอ่ะตาดำมานอนไม่
ไป
ทางนี้
พอ
กันต่อ
ทางนี้
ไปทางไหนต่อดี
พยาบาลทางนี้ครับ อันนั้นทางออกครับ
ตะวันครับไป เดินเข้าไปข้างหน้าต่อไปค่ะ
ต่อไปเดี๋ยว
สัตว์ที่นี่ก็จะอยู่ในกรงใครกรงมันนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีเอ่อหญ้าขึ้นเยอะๆ ทางเดินก็เป็นอะไรเนี่ยไม้ไผ่
ไม่ใช่ครับ
เด้งไหมคะ เด้งไหม
เฮ้ย ตรงนั้นเฮ้ย
เด้งดึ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 งเฮ้ยนั่นตัวอะไรอะ
กาปิคาร่า
คาคาปิบาร่าลูกไม่ใช่
ครับปีบาร่า
คาปิบา
กะปิ อะไรนะคะพูดใหม่คา
ถูกต้องครับ
คาปิบาร่า
ปิบาร่ามันคือหนูยักษ์นั่นเองลูก
ใช่ แล้วทำไมมันไปอยู่ในนั้นอ่ะ
เขาเอาคาปิบาร่าไปใส่ไว้ให้ให้เรายืนมองไงลูก
แล้วตรงนั้นคือมันจะเขาสร้างอยู่เหรอ
ใช่นั่นเห็นไหมเห็นบ้านเขาไหมจะมีหลังคาเป็นเห็ดเห็ดๆนะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงเขาสร้างหลังคาไว้แล้วคาปิบาร่าก็จะไปนอนพัก
เหรอ
มีกี่ตัวลูก
โอเคไป
ไป
หนึ่งตัวเอง
มีหนึ่งตัวเองด้านดึง
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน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 แม่พามาดูสิ
ไอ้กระต่าย เฮ้ยลิง
ลิงอะไร อันนี้เขาเรียกว่า ลิงกระรอก
เฮ้ยไหนอ่ะโด
ไหนอะนู่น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 ตะวัน ดูดูดินี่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 ไต่มาหาตะวันแล้วนี่
เฮ้ยนู่นนู่น
เดี๋ยวอะไรอะลูก ต่อไปมาดูแล้ว
เป็ด
น้องตะวันน่าจะสนใจเป็ดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลิงก็ลองไม่สนใจ
เป็ด
เป็ดหรือห่านนะ
เป็ด
อืมหัวเป็นอะไรแดงๆอะน้องตะวัน
น่าจะ ไม่รู้
ไปไปต่อ นี่ตัวอะไรอะน้องตะวัน
อุ้ย
หุยลีเมอร์ ตัวลีเมอร์
ดีมากมันกัดคนนะ
เขาบอกว่าห้ามแหย่และรังแกสัตว์
แม่
คะ
ฟังก่อนดีมากมันจะเกาะไว้แน่นเลย
ลีเมอร์เกาะอะไรและแน่น
เกาะเรา
จริงเหรอ ถ้ามันกัดเราอะเหรอ
มันสับ
ถ้ามันจับเราอะเหรอ
เออถ้าเราป้อนอาหาร
เฮ้ยไหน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  น้องตะวันดูลีเมอร์
อุ้ย
นี่ไงสวยแล้วเราแม่ก่อนเราแม่ก่อนอุ้ยดูหางสิ
สวยแกต่อ
น้องตะวันดูหางลีเมอร์น้องตะวันมาดู baby เลยน้องตะวันดู baby กายกรรม
โอ้ยเบบี
baby กายกรรมนะลูก
เบบี
อุ้ยน่ารักอ่ะดูน่ารักมากเลยอุ้ยดูกระโดดดูกระโดดอุ้ย
อุ้ย
baby
เบ
อุ้ยอันนั้นแม่ดูแม่เขาดูแม่เขา
เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะเขาจะสร้างอะไรอ่ะ
ตรงไหนคะ ไปเราไปดูกันดีกว่า
เขาจะสร้างอะไรอ่ะแม่ครับตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหน
เขาว่านั้นอ่ะ
ตรงนั้นเหรอคะ เขาน่าจะกำลังก่อสร้างเราไปดูกันนะลูกว่ามันคืออะไรวันจะไปไหนต่อ ไหนนะครับน้องๆ ตอนนี้น้องตะวันจะพามาดูอะไรต่อคะ
ฮะ
อ๋อ นี่ไง ต่อไป จะมีแผนที่เยอะๆแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้มีแบบนี้นะคะ ไหนป้า
อะไรอ่ะ
โอ้ยปลาใส่หมวกด้วย
ไอฮิปโป
ไม่ใช่ปลาแล้วนะลูกนั่นคนปลาประหลาดปลาหลา
ไปไหนกันนู่น
ดนะคะลูกไม่ใช่ปลา
ตรงนู้นอ่ะ
ไปดูนะคะ น้องตะวันระวังตกน้ำนะลูก
กับกาบกาบกาบ
ไปแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปต่อ สัตว์ที่นี่นะคะ น้องๆเขาจะอยู่ในกรง
ตรงนั้นยังไม่ได้ไป
ตรงไหนอยู่ใน ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าเสร็จแล้วคงจะมีสัตว์เยอะๆให้น้องๆได้ดูกันเลย แต่ตอนนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จดีแล้วแม่มิ้มก็จะพามาดูอีกรอบนึงว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ข้างทางก็จะเป็นแบบนี้นะน้องๆเป็นป่าหญ้า
แคบ แคบมาก
แคบมาก แคบมากเลยเหรอครับน้องตะวัน
ใช่ครับ
อากาศเป็นไงคะตอนนี้ ร้อนดีไหมคะ
ครับ ก็ดีครับ
โอเคค่ะเยี่ยม ไป นี่ไงเพื่อนของตะวันลอยน้ำเต็มเลย กับกาบกาบกาบอู้ย
กับกาบกาบกาบ
เน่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 อุ้ยกาบกาบตัวใหญ่กาบตัวใหญ่กาบตัวใหญ่อยู่นี่น้องๆ
ไปก่อนดีกว่า
เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เดินออกมาแล้วอุ้ยอยู่ข้างไหนไม่เห็น มีตัวนี้ ไปไปต่อกัน
เก็บจ้าจ้าจ้า
กับก้าวกาวกาไปแล้วเจ้าไปน้องตะวันจะพาไปดูอะไรต่อครับ
นี่ไงนกกระเรียนกระเรียน
ไหนไหนนกกระเรียนอยู่ที่ไหน โอ้นี่ไงน้องๆ นกกระเรียน เดี๋ยวนะแม่มิ้มจะพาไปดูใกล้ๆ นกกระเรียนนี่ไง
ไม่สนใจนะ
ขาจะยาวๆนะน้องๆเห็นไหมคะอุ้ยไม่รู้มันบินได้หรือเปล่า
ไม่สนใจนะพี่ จะ
สถานีเต่าซูกาต้ากันเถอะค่ะ
ไปตรงไหน
ตาน่ากลัว
เซาอุ้ยน่ากลัวไหมอะ
น่ากลัว
น้องตะวัน
อยากป้อนอาหารน่ะ
เต่าซูกาต้ากับเต่าไทยต่างกันยังไงลูก
ฮะ
เฮ้ยเต่าไทย
ไหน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 นี่นะน้องๆ เต่าซูกาต้า
อุ้ย
คานเดินไปเดินมา
อ่า
เต่าไทยมันหมดอยู่ตรงนี้ด้วย
เตี้ยมเตี้ยมไหนไหนไหนโหมีหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูเต่าไทย
ไทยเต่าไทย
โอ้โห อยู่ในบ้านเดียวกันหมดเลยน้องตะวันเต่าไทย
เฮ้ย
ไหนจระเข้ตรงไหน
อุ้ยอุ้ยนี่ก็เต่าดูสิ นอนแบนแต่แต่เลยอะดู
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงซ่อนตัวอยู่ในดินเนี่ย น้องตะวันเห็นไหมครับ
ไหนอะ
นี่ไง
ไหนอะ
นี่มันรูปปั้นเต่าหรือเต่าจริงไงน้องตะวันนี่เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเต่าจริงๆไหมนะน้องๆ แต่ว่าไหนตัวนกกระเรียนอะ
นกกระเรียนอยู่ทางนู้นครับพี่ตะวัน
ไหนไหนดูสิลูก
พี่ตะวัน
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
นู่น นกกระเรียนนู่นมันอยู่ตรงนู้นครับ
โอ้อยู่ในป่าลึกๆก็น้อง
โอ
มัน
ตะวันเห็นไหม
้
ไปทำอะไรอ่ะ
หัวหัวเป็นสีอะไรลูกเห็นไหมครับหึเห็นหัวนกกระเรียนไหมลูก
มันออกไปได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ มันโดนมันโดนขังอยู่ครับ
เขา เขาขังไว้ข้างในลูกแล้วเราอ่ะไม่ต้องเข้าไปหาไงลูก นกกระเรียนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะลูก
พี่ตะวัน เห็นไหมครับ
หุยเขาบอกว่านกกระเรียนน่ะมีอายุห้าสิบปีเลยนะตะวัน
เฮ้ยเดี๋ยวว่ามันจะออกทางนั้น
โอ้ก็อาจจะเป็นไปได้นะตะวัน รู้ไหมนกกระเรียนกินอะไรเป็นอาหารคะ ดูกินแมลง กินพืช กินข้าวเปลือกดูสิ ไหนน้องตะวันบอกว่ามีจระเข้นะทุกคนจริงหรือเปล่า
เห็นไหม เห็นไหม
ไหนไหนไหน
มียีราฟด้วย
เห็นไหม
ถามน้องตะวันไปดูจระเข้
เห็นอ่า
ไหนอะน้องตะวัน
อะไรอ่ะบ่อน้ำอะไรอ่ะ
มันมีจระเข้มีอูฐมี
นี่นะครับบ่อจระเข้ของน้องตะวันนะครับ
ฮะ
ที่ไหนได้นะครับไม่มีนะครับ
ตรงนี้ครับ มา
แต่มีตรงนี้แทน
ถ่ายรูปครับพี่ตะวันถ่ายรูป
โอ้
เมื่อกี้ตอนหมอนเห็นเป็นจระเข้แบบเนี้ย
มีรูปปั้นเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
นี่น้องตะวันได้มาเจออะไรบางอย่างที่สวนสัตว์เปิดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวแม่มิ้มจะให้ดูนะครับ นี่ต้นอะไรน้องตะวันจิ้ม อุ้ยทำไมมันหูบอ่ะมันคือมายาล่าของเรานั่นเองอะจิ้มลูกอุ้ยหดหมดเลยใช่ไหมน้องตะวันชอบไหมครับ
ครับนี่มันบ่อน้ำอะไรครับ
มันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
ได้ไหมเห็น
ถ้า ถ้าเรากระโดดลงไปเนี่ย มันจะมีจระเข้งับขาเราเลย
พ่อพูดไปเรื่อย
จริงเหรอ มันมีจระเข้อยู่เหรอ
มันเป็นบ่อน้ำที่เขาไว้ตกแต่งเฉยๆครับ
มีไหมคะ
ว่าจะพัก
แม่ก็คิดว่าอนาคตเขาอาจจะปลามาใส่นะลูก
เขาอาจจะเอาปลา
ใช่บิดบอกปลาก็ได้
เดินไป
ไป
แค่นี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังมีอยู่แค่นี้นะคะน้องๆ ค่ะก็เป็นบรรยากาศภายในมินิซูนะคะ
มีสีอะไร
ตอนนี้มีสี่ไร่อยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ อนาคตจะเพิ่มอีก 5 ไร่แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่เสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวอีก 5 ปีมาแม่มิ้มจะพามาดูอีกยังไม่มียีราฟนะคะเขาบอกว่าเป็นมินิซูอยู่ แต่แม่มิ้มเจอยีราฟตัวหนึ่งอืมอยู่บนต้นไม้นะครับ อนาคตถึงจะมีนะครับขยายไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเป็นรูปเต็มรูปแบบแล้วแม่มิ้มจะพามา มาอ่านให้น้องๆฟังสินี่คืออะไรอุ๊ยน้องตะวันนี่ตัวอะไรเนี่ยสมัน
กลัวครับ
สมันหรือเนื้อสมันลูกสมันหันหน้ามาตรงนี้กันดีกว่าแล้วถ่ายรูปกับเนื้อสมันด้วย
ตะวัน
เฮ้นี่คือสมันนะคะ เป็นรูป.